สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาเฉลยกันว่าใครกันนะที่มาเยี่ยมจากเมืองไทย มีคนแอบอดคิดถึงหลานไม่ได้แล้วหนึ่งนะคะ นั่นคือคุณยายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 28 มกราคม ซึ่งเป็นวันที่คุณแม่เนี่ยเดินทางจากไทยนะคะ มาถึงแคนาดา แล้วก็ เป็นวันเดียวกันที่คุณพ่อต้องไปยุโรปนั่นก็คือคุณพ่อบินประมาณ7ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ส่วนคุณแม่ก็มา landing ประมาณ2ทุ่มครึ่งเนาะพอมาถึงนะคะก็ไปอยู่ที่โตรอนโต1คืนนะคะ โดยที่คนดูแลแม่ตลอดทางก็คือแม่ชิงกับคุณหมอนะคะ ก็ดูแลตั้งแต่ออกจากเมืองไทยนะคะ ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วเสร็จแล้วกุ้งไม่ได้ไปคุณแม่ที่สนามบินด้วยนะคะ มาส่งคุณแม่ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีจ้า
สวัสดีคุณย่า
Like that.
สวัสดีค่ะคุณยาย
หนูเสสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณย่า Can you make sure she stays in the kitchen?
Okay, yes, in the kitchen.
Don't make, I'm opening the door.
Okay.
Stay. When I come back and say you can come. I said stay.
I want to take you for.
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ อู้ตัวทำไมสูงจังลูกมานี่ยายยายก่อน
Can you give a hug?
มานี่มานี่โอ้ยเมียกูมันก็สูงเลยลูก
What do you want to say another word?
สูงสิลูก
หนาวไหมคะ
น้ำอะไรคะ
หนาวไหมคะ
น้ำอะไรคะ
หนาวค่ะ หนาวค่ะ ยายหนาวค่ะนี่เดี๋ยวยาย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 จะถาม
หนาวค่ะ โตโตไหมโตยายด้วย
หนาวไหมคะ
No.
<laughs> หนาวไหมคะ
หนาวโอ้ยเมียกู
เป็นสาวเลยเห็นไหม
เป็นสาวโลกทำไมลูกสูงขนาดนี้ ลูกเอาดูดิดูดิ
You really tall. ยาย said really tall.
โอ้
<laughs>
โอ้
Can you show me again how สวัสดีคุณยายอ่ะ show me again.
สวัสดีคุณยาย
ยายอยู่นี่ <laughs> ยายอยู่นี่
จ้าโชคดีจ้ะลูกแม่กูไอ้อยากกอดแล้ว
<laughs> ยาย want to give a hug. <laughs>
เป็นสาวแล้วลูกกูยายดูแต่ในรูปลูก โอ้ตัวจริงทำไม
You know they call มะละกอ
มะละกอ
เออมะละกอ Look at Anfield, look at Anfield.
มะละกอ
He think he cold.
Wear your shirt.
น้องบอกว่าให้ใส่เสื้อ
Wear a shirt, dude.
น้องบอกว่าให้คลุมก่อนเข้าบ้านอ่ะ ต้องคลุม
อ๋อต้องคุม
Ma.
<laughs>
Don't flex. You're weird.
และเรามีเมือกหลากสี
We have a lot of colors of slime.
สไลม์เรามีหลายสี
<laughs> แม่ต้องสั่งแล้วไอศครีม ช็อกโกแลตไอศครีมก็พูดไป ผลไม้ด้วยแม่ต้องสั่งด้วย
This one's dried out, but I like to play with it. Look.
<laughs> แม่ต้องบอกต้องแปลดิว่า <laughs> แม่ก็ให้น้องพูดอยู่คนเดียว
ยายอะไม่เขียนให้น้องยายต้องเขียน
คุณนายมาถึงทำงานจ้ะ
โอ้ลูกน้อยลูกน้องส่งงานมามันยังไม่ได้เลี้ยงแต่ส่งเล่ม
มีสมุดทำงานด้วยจ้า
พ่อไม่รู้เรื่องเลยพ่อไม่รู้เรื่องเลย พ่อไม่รู้เรื่องเลยจ้า ไม่รู้เลยพ่อไม่รู้เรื่องเลย ลูกน้องส่งงานมันยังไม่เป็น
ยายอยู่ไหน
อะไรลูก
One of my favorites.
โอ้เขาเอาผ้าห่มที่เขาชอบที่สุดให้ยาย
โอ้
<laughs> ฝันดีด้วยนะคะบอก ยาย
It's my favorite blanket. It's very special.
เขาบอกว่าเนี่ยพิเศษสำหรับเขามากเขาชอบมากของโปรดเขา
เหรอคะอ๋อ
บอกคุณยายว่าไง ฝันดีเลยนะคะ
Funny,
วันนี้ค่ะก็เป็นวันที่โรงเรียนพี่ฟิลหยุดนะคะ หลังจากที่สอบแล้วนะคะ ก็เลยพาพี่ฟิลมาส่งที่สกีรีสอร์ทแถวๆบ้าน ซึ่งห่างจากบ้านน่าจะประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่ไปส่งพี่ฟิลแล้วค่ะ แม่กุ้งก็เข้าออฟฟิศทำงานต่อเลยค่ะ ตอนนี้คุณยายอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็คือยัง jet lag อยู่ แล้วก็ยังปรับเวลาอยู่ ก็จะนอนนะคะ ก็เลยปล่อยให้คุณยายอยู่คนเดียวทั้งวันมีอะไรก็จะโทรมาหานะคะ แต่คุณยายโอเคค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ พอถึงตอนเย็นนะคะ แมดดี้ก็จะต้องไปที่สตูดิโอค่ะ มีเรียนเต้นนะคะ วันนี้เราก็ได้พาคุณยายออกมาด้วยค่ะ มาดูว่าน้องแมทนะคะ เต้นอยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่ากิจกรรมอยู่ที่ไหน แล้วก็พาคุณยายเนี่ยค่ะ เดินรอบพอร์ตแพรรี่นะคะ ก็คือห่างจากบ้านประมาณ25 นาทีนะคะ นี่ค่ะ พาคุณยายเดินออกกำลังกายนะคะ
อะไร
ระหว่างรอน้องแมทค่ะ
นี่ยายก็เอง
ยายกดแอวสั่น
ยายก่อนยายก่อน
เราก็จะเดินยิ้มเนี่ยเนาะฟิวเนาะ
เออเดินตามคนสูบกัญชา
กลิ่นโชยมาเลย
กลิ่นกัญชาแรงมากอะ
กลิ่นโชยมาเลยอะ
ปกติแดดเขาก็เดินอย่างนี้แล้วเขาเดินรอแมดดี้
คงไม่ได้นั่งรอหรอก
ยายก็เลย
เสร็จแล้วค่ะ เราก็มารับน้องแมทนะคะ ครบ1ชั่วโมงแล้วค่ะ วันนี้นะคะ หลังที่เรียนเต้นเสร็จนะคะ น้องแมทบอกว่าอยากพาคุณยายไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน มาดูกันว่ามาช็อปอะไรกันนะคะ แม่ดิยาย pick this one.
นี่
Ooh,
You like it?
I feel like these colors,
พูดแล้วพูดนะ
like
โอ้
this color and that color
มันนั่นลูกมันสี
and that.
The difference อันนี้ยาย need regular normal one.
สีมัน
พอเลยจะอะไรอีก
I want to get a backpack.
เอ้ย
Backpack.
ซื้อเองซื้อเองมาเองเลยลูก
Good father. I want to be a good father.
<laughs> มีปิ๊บปิ๊บด้วย แม่บอกมีปิ๊บปิ๊บ
I want them all red now.
โอ้ red โอเคแม่บอกว่าเอาหมดเลย เอาสีแดงหมดเลย
ยายบริเซเว่นเลย
แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาแกะกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าที่คุณแม่นะคะ แพ็คมาให้เนาะหนักมากมี2ใบพอดีอีกใบหนึ่งอ่ะเป็นยาของแม่ทั้งกระเป๋าเลยค่ะทุกคน นี่นะหนักมาก มีอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เขาเอาอะไรนะพริกทอดมาให้หลานชายนะคะ นี่พริกทอด30กว่า น่าจะ30ห่อนะคะอันนี้พริก อันนี้ขนมเบงเบงนะคะ นี่อันนี้กุ้งสั่งมานะคะ อร่อยมากที่นี่ไม่มีขายนะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่กุ้งรอจะให้ทุกคนดูจ้ะ เป็นหนังสือของเพจตำรับข้างวังนะคะ นี่ไป F เขามา แล้วก็บางส่วนก็จะมีคนเอามาให้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เป็นตำราอาหารนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ขนมไทยข้างวังนะคะ นี่ค่ะ มีลายเซ็นของเชฟด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่ F มาอีกอันนึงค่ะ นี่ค่ะ ได้มา4เล่มไหม แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่ทุกครั้งเวลามีคนมา เหมือนกับว่าเวลากุ้งแพ็คมาหรือว่ากุ้งฝากคนที่แบบสนิทมาเนี่ยคนในครอบครัวนะคะ เวลาเขาเดินทางมาต่างประเทศ สิ่งที่กุ้งขาดไม่ได้คือนี่ค่ะ คือกุ้งใช้ประจำเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ๋อพริกยังไม่หมด พริกทอดยังไม่หมดค่ะทุกคน อันนี้เป็นสาร SP นะคะสำหรับทำขนมเค้กทำเบเกอรี่ค่ะ4อัน แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นเดี๋ยวให้ดูค่ะ เป็นหวดนะ หวดเล็กๆอะค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ย เวลาอยู่ต่างประเทศอะเราแบบอยู่คอนโดอะไรเงี้ยอยู่ไทยก็ได้ ถ้าใช้ก็ใช้ได้นี่ค่ะ เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวแบบเวลาแบบ ไม่ได้ทานเยอะ ได้นึ่งได้นิดนึงเลยนะคะเนี่ยนี่อย่างนี้เห็นปะ ก็เลยบางส่วนก็ขนมาให้ด้วย <laughs> พอดีกุ้งสั่งไว้ที่โรงงานที่ไทยแล้วก็ เวลาใครมาหรือว่าแบบถ้าปกติกุ้งก็ส่งมาแหละ แต่ถ้ามีใครมากุ้งก็ฝากเข้ามาด้วย เป็นฝาครอบฝาหวดนะคะ และนี่ค่ะ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำยารีดผ้านะคะเนี่ย20 ถุง แต่ละเดือนก็จะใช้เป็นถุงเลยค่ะ แต่ละเดือนประมาณเดือนละถุงนะคะ นี่ก็ได้ประมาณปีกว่าแล้วเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็คือกระเป๋าเต็มๆที่คุณยายนะคะ ถือมาให้นะคะ คุณยายแมดดี้ถือมาให้ ก็ใช้ได้นานแล้วแหละ นอกนั้นก็จะเป็น อุปกรณ์ทำขนมค่ะทุกคน อุปกรณ์ทำขนม นี่คุณยายนะคะ เล่นอยู่กับหลานข้างบนนะคะทุกคน
และนี่นะคะก็เป็นครั้งที่2ของคุณยายนะคะ ที่มาเที่ยวแคนาดาค่ะ ครั้งแรกน่าจะเป็น 5 ปีที่แล้วตอนที่แมดดี้อายุ 3 ขวบเต็มนะคะ ปีนี้แมดดี้ 8 ขวบ แต่จริงๆนะคะก็คือคุณยายตามพี่ฟิลมาแหละ เพราะว่าปกติเนี่ยน้องแมทนะเขาไปเยี่ยมคุณยายบ่อยอยู่แล้วนะคะ แต่รอบนี้คือเป็นครั้งแรกที่พี่ฟิลเนี่ยออกจากอ้อมอกคุณยายนะคะ มาเป็นเวลา 6 เดือน ก็เลยบินตามกันมาเลยค่ะทุกคน มาถึงรอบนี้คุณยายไม่ได้ไปไหนบ่อย เพราะว่า มาช่วงตอนหน้าหนาวนะคะ ก็จะเป็นหน้าหิมะ รอบนั้นรู้สึกมาเป็นหน้า fall ก็ยังแบบว่ายังไม่หนาวเท่าไหร่ แต่รอบนี้คือหนาวจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าช่วงที่คุณยายอยู่ที่นี่นะคะ นานเท่าไหร่นะคะ เราจะพาคุณยายไปไหนบ้าง ยังไงนะคะ รอติดตามชมคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ